เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งที่ชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่การซ้อมรบ ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือการปะทะจริง ระหว่างกองทัพสองประเทศเพื่อนบ้าน ทหารไทย บาดเจ็บ พลเรือนไทยเสียชีวิตจากจรวด BM-21 โรงพยาบาลและปั๊มน้ำมัน กลายเป็นเป้าหมายของจรวดจากต่างแดน คำถามคือ ทำไมปัญหานี้ถึงวนกลับมาไม่รู้จบ หรือชายแดนไทยกัมพูชา จะไม่มีวันสงบได้จริง วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารไทยในอำเภอน้ำยืน เหยียบกับระเบิดที่สันนิษฐานว่าฝ่ายกัมพูชานำมาวางใหม่ ถัดมาอีกไม่กี่วัน ที่ช่องอ่านม้า ทหารไทย ห้า นาย ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดซ้ำ ไทยตอบโต้ด้วยการปิดด่านชายแดน สี่ แห่ง และสั่งปิดสถานที่ท่องเที่ยว สอง จุด ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวชัดเจน กระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสียงปืนประทุขึ้น หน้าฐานปราสาทตาเมือนธม สถานการณ์บานปลาย กัมพูชายิงจรวด BM-21 ข้ามแดนเข้าใส่พื้นที่ไทยหลายจุด จรวดไม่ได้พุ่งใส่เฉพาะเป้าทางทหาร แต่ยังตกใส่บ้านเรือน โรงพยาบาล และปั๊มน้ำมัน มีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย ไทยจึงตอบโต้ทันที ส่ง F สิบหก ขึ้นทิ้งระเบิดแนวตั้งกำลังของกัมพูชา พร้อมเคลื่อนรถถังเข้าสู่แนวป่า แนวประทะลุกลามทั่วชายแดน ช่องอานม้า เขาพระวิหาร ช่องบก ช่องจอม และปราสาทตะเมือนธม สถานการณ์ชายแดนไม่ได้ตึงเครียดอีกต่อไป แต่มันลุกเป็นไฟ แล้วทั้งหมดนี้มันเริ่มจากอะไร คำตอบคือแผนที่คนละฉบับ ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา แต่บริเวณโดยรอบไม่ได้รับการแบ่งเขตที่ชัดเจน ฝั่งไทยอ้างแผนที่ของตัวเอง ฝั่งกัมพูชาใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนที่ซ้อนแผนที่ ความจริงคนละชุดที่ทำให้สองประเทศไม่เคยเห็นพ้องตรงกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เสียงปืนดังขึ้นกลางแนวชายแดน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังยูเนสโกขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกตามคำขอของกัมพูชา ความขัดแย้งก็เริ่มประทุขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดการประทะด้วยอาวุธจริงครั้งแรก ฝ่ายกัมพูชายิงจรวด อาร์ พี จี เข้าฝั่งไทย ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ การสู้รบประทุขึ้นอีก และรุนแรงยิ่งกว่าเดิม ทั้งสองฝ่ายใช้ปืนใหญ่ ยิงข้ามแดนใส่กัน บ้านเรือน โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ถูกลุกหลง ประชาชนต้องอพยพหนีตายหลายหมื่นคน และวันนี้ สถานการณ์แบบนั้นกำลังหวนกลับมาอีกครั้ง คำตอบนั้นไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่คือเรื่องของศักดิ์ศรี และการเมืองภายใน ทุกครั้งที่เกิดปัญหาภายในประเทศ หลายฝ่ายอาจเลือกปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อหันเหความสนใจ และการปะทะชายแดน จึงกลายเป็นเครื่องมือไม่ต่างจากหมากตัวหนึ่งบนกระดานที่ไม่มีผู้ชนะ ณ เวลานี้ยังไม่มีการประกาศสงคราม แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังเต็มรูปแบบ การทูตและการเจรจายังดำเนินอยู่ แต่ถ้าฝ่ายใดเลือกที่จะแรงเกินไป หรือช้าเกินไป ไฟครั้งนี้อาจลามเกินจุดที่ใครหยุดได้ ชายแดนคือเส้นสมมุติบนแผนที่ แต่สำหรับคนที่อยู่ตรงนั้น มันคือชีวิตจริง และตราบใดที่เรายังมีแผนที่คนละฉบับ และอดีตคนละความทรงจำ เราก็อาจต้องได้ยินเสียงปืนซ้ำอีกครั้ง
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที ก็ติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ